กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมื้อนี้พบกับช่องแม่ค้าพาเข้าครัวอีสาน มื้อนี้แม่ค้าพาเข้าครัวอีสานจะพาพ่อแม่พี่น้องมาแกงอ่อมไก่ใส่ฟักทองนะคะ ขั้นตอนจั่งใดวิธีเฮ็ดจั่งใดไปชมกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ได้นำพริกนำกระเทียมนำหอมแดงไปโขลกให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วค่อยตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ค่อยเอาเครื่องลงนะคะ มื้อนี้แม่ค้าจะใส่เป็นสะโพกไก่นะคะ จะใช้เป็นสะโพกไก่และก็ฟักทอง1ชิ้นนะคะ ก็จะประมาณฟักทองนี้ก็จะประมาณซื้อมาสัก20 บาทนี่แหละค่ะ แกงหมดเลยนะคะ สะโพกไก่ก็ใช้เป็น2สะโพกนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะน้ำเดือดแล้วเครื่องแกงเฮาเดือดแล้วเฮาก็นำไก่ ลงไปนะคะ ไปคั่วก่อนนะคะ เราก็สามารถตัก น้ำมันมันออกได้นะคะนี่น้ำมันไก่ออกนะคะ เพื่อจะไม่ให้มีกลิ่นคาวนะคะ แต่สูตรนี้เอาไปทำตามนะคะ เพราะว่าน้ำเดือดแล้วไก่ลง เราอย่าพึ่งคนนะคะ ให้มันเดือดก่อนนะคะเราจังคนไก่นะคะ แล้วค่อยใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ผักก็จะมีใบมะกรูดผักชีลาว3ต้นนะคะ ใบมะกรูด3ใบ ต้นหอม3ต้นนะคะ แล้วก็ใบแมงลักประมาณ3ถึง4ต้นนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเครื่องปรุงเราก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาปลาร้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผงชูรสขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ แค่นี้ก็อร่อยเวอร์ เอาไปทำตามได้เลยนะคะ ไปรับชมกันเลยนะคะ
Wow!